ว่า คิดว่ากรุงเทพเนี่ยผมกลัวคำรณวิทย์ ตั้งแต่คำรณวิทย์ขึ้นมาเป็นนี่ผมไม่กล้ามานะครับแต่วันนี้ นะครับกล้ามา เพราะว่าพี่น้องพิสูจน์ให้ผมเห็นแล้วว่าแผ่นดินนี้ เป็นแผ่นดินของคนไทยทุกคน พี่น้องครับ ตามหลังผมมา ถนนทุกสาย นะครับขณะนี้ พี่น้องชาวสวนยางในทางภาคใต้ กำลังหลั่งไหลเข้าสู่ถนนราชดำเนินเหมือนกับสายน้ำ ในวันพรุ่งนี้จะมาถึง พี่น้องที่เคารพครับ ตลอดระยะเวลาที่เราออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับปากท้องโดยเฉพาะชาวสวนยางในจังหวัดภาคใต้นะครับ มีการยื่นหนังสือ มีการ ประท้วงหลายๆวิธีการจนสุดท้าย เราจำเป็นต้องออกมาปิดถนนนะครับจนรัฐบาลให้ความสนใจ แล้วก็ลงไปไปเจรจากับพวกเรานะครับ เราก็ยอมรับการเจรจานะครับแล้วก็ให้เวลา รัฐบาลมาเป็นเวลาสองเดือนกว่าๆกับพี่น้อง ในช่วงสองเดือนกว่าๆที่เราให้โอกาสรัฐบาลนะครับ เราคาดหวังว่า พี่น้องชาวภาคใต้จะได้รับการดูแลนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวสวนยางนะครับ วันที่เรามีการเจรจา มีการตกลงกันถึงมาตรการต่างๆนะครับในการช่วยเหลือชาวสวนยางนะครับ ผ่านเวลามาสองเดือนกว่าๆนะครับ เราสิ่งที่เราคาดหวังเนี่ยล้มเหลวโดยสิ้นเชิง จนขณะนี้นะครับ ชาวสวนยางนะครับมาตรการต่างๆนั้นยังไม่รับการเหลียวแลที่บอกว่าจะให้ ความช่วยเหลือไร่ละ สองพันห้าร้อย บาทขณะนี้พี่น้องชาวภาคใต้ชาวสวนยางยังไม่ได้เลยนะครับพี่น้อง เราคาดหวังว่าสองเดือนที่ผ่านมา รัฐบาลจะมีความตั้งใจ แล้วก็จะทำให้ราคายางเนี่ย ขยับราคาขึ้นเป็นกิโลละเกือบเกือบร้อยบาทแต่พี่น้องครับในวันนี้ชาวสวนยางขายยางได้ในราคากิโลกรัมละเพียงหกสิบแปดบาทเท่านั้นครับพี่น้องครับ แต่สิ่งที่รัฐบาลทำนะครับ ช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปากท้องของพี่น้องประชาชนไม่ได้รับการเหลียวแลแต่สิ่งที่รัฐบาลทำสำเร็จก็คือการออกพรบนิรโทษนิรโทษกรรมให้กับพี่ชายตัวเองครับ ดังนั้น ผมอยากจะบอกกับพี่น้องชาวสวนยางในทางภาคใต้ว่า รัฐบาลนี้ ไปกู้เงินมา หกเจ็ดแสนล้านบาท มาจำนำข้าว พอถึงเวลา ชาวสวนยางชาวภาคใต้ จะต้องชำระเงินกู้โดยที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ไปกู้มา เพื่อมาแก้ปัญหา น้ำท่วม ระบบน้ำ พี่น้องที่เคารพครับ น้ำท่วมในภาคใต้ ทุกปีแต่สามแสนกว่าล้านบาท ไม่ตกถึงภาคใต้แต่เวลาใช้หนี้คนชาวสวนยางภาคใต้จะต้องใช้หนี้ทุกคน พี่น้องที่เคารพครับ หลังจากพรบนี้ผ่าน ยามใจนึกว่าจะเอาพรบสองล้านล้านบาทไปทำรถไฟความเร็วสูง จากกรุงเทพไปอีสานได้ จากกรุงเทพไปเหนือได้ แต่ภาคใต้ไปแค่หัวหินแต่เวลาใช้หนี้คนชาวสวนยางภาคใต้ต้องใช้หนี้ทุกคน รัฐบาลนี้ ทำเหมือนกับคนภาคใต้ ไม่ใช่คนไทย เพราะฉะนั้น พี่น้องชาวสวนยางภาคใต้ที่เคารพครับ ถ้าเราไม่ออกมาต่อสู้ครั้งนี้ เราไม่มีเวลาอีกแล้วครับพรุ่งนี้จะต้องออกมาที่ราชดำเนินครับ
ครับ
ขอให้พี่น้องชาวภาคใต้ชาวสวนยางภาคใต้ยังมีเวลาพรุ่งนี้จะต้องมาพร้อมกันที่นี่นะครับต้องมาทุกคนต้องออกมา พี่น้องครับเพราะฉะนั้นผมมีเวลาสั้นๆเพราะว่ามี ช่วงเวลาที่สำหรับคนอื่นๆนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ขอให้พี่น้องนะครับทุกคนนะครับ ที่ มองเห็นว่า ขณะนี้ เมื่อความอายุติธรรม ถูกเปลี่ยนเป็นกฎหมาย การต่อต้าน จึงต้องถูกเปลี่ยนเป็นหน้าที่ของเราทุกคนสวัสดีครับ
ปรบมือดังๆครับคุณศักดิ์สิทธิ์ศรีประสาทแล้วก็ตัวแทนเครือข่าย ภาคีเครือข่ายชาวสวนยางสิบหกจังหวัดภาคใต้นะครับ ไม่ต้องสรุปแล้วครับ พี่น้องรู้แล้ว